คงได้ยินแล้วใช่ไหมครับ ว่าพวกองค์ชายพ่ายแพ้ให้กับผู้ไต่เต้าอีกแล้วน่ะ ดีแล้วที่เขาไม่ได้เป็นคนครองบัลลังก์น่ะ จะว่าไปกับผมว่าการวางตัวและพฤติกรรมของผู้ไต่เต้ามันเลวร้ายมากเลยนะครับ ผมได้ยินข่าวมาว่าเขาเป็นคนโปรดขององค์ราชินีด้วยครับ คิดว่าอย่างไรกันบ้างครับ อืม เอ็น ที อาร์ สินะ ผู้ไต่เต้าพันนั้นน่ะกับผมว่าปล่อยมันไปก็ได้หรือเปล่าครับ หมาเฝ้ายามตระกูลของเลสแกรฟคงพยายามสุดความสามารถเพื่อให้เจ้านายมันดูถูกใจแล้วนะ แค่หมาบ้าหาเรื่องทะเลาะไปทั่วเท่านั้นแหละครับ หา ประเด็นอยู่ที่การรับมือกับราชรัฐต่างหากล่ะครับ ทำเป็นพูดจาใหญ่โตแต่ดันแพ้กับเด็กนักเรียนน่าสมเพชซะไม่มี ในไม่ช้าพวกเราเองก็จะได้ อืม ทำทุกวิธีทางเพื่อกำจัดไอเด็กเหลือขอนั่นซะ จะใช้วิธีการไหนก็ได้ฉันไม่เกี่ยง แต่ว่าไม่มีเหตุผลเลยนะครับ มีหนำซ้ำเขายังเป็นห่วงการเคลื่อนไหวของราชรัฐและองค์หญิงราชินีก็ ทำยังไงก็ได้ขยี้มันซะ จะใช้วิธีการไหนก็ได้ ฉันไม่เกี่ยงอะไรทั้งนั้น นี่เป็นครั้งที่สองแล้วฉันพูดอย่างนี้เข้าใจไหม จะเป็นคนโปรดขององค์ราชินีหรืออะไรก็ช่าง จะ เอ็น ที อาร์ อะไรก็ช่าง เข้าใจไหมฮะไอ้ที่จะสนใจราชรัฐต้องเอาไอ้เด็กเหลือขอนี่ออกไปก่อน มีเพียงเจ้าหมอนั่นเท่านั้นที่ต้องเชือดทิ้ง ขับไล่ราชรัฐโดยใช้เรือเหาะเพียงลำเดียวอย่างนั้นเหรอ จะปล่อย Lost Item พันนั้นได้ยังไงกัน ทั้งองค์ราชาและองค์ราชินี รวมถึงวินส์ทำไมถึงไม่มีใครเข้าใจเลย ทำไมถึงไม่รู้ว่าไอ้หมอนั่นมันอันตรายมากแค่ไหน ติดต่อกับราชรัฐ หลังจากนั้น นำท่านเฮอร์ทูธมาที่นี่ซะ แง่ ฉันเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำลายมันทิ้งเหมือนกันล่ะนะ แต่ลูกซิออนบอกว่าทำไมทำลายมันทิ้งมันจะเป็นอันตรายอ่ะ ไหนจะบอกว่ากำลังจะตายต่อหน้าอีกอ่ะ เป็นใครก็ต้องดึงไกปืนแล้วหันไปทางนั้นทางนั้นแหละนะ ไอคนที่ไม่ดึงต่างหากล่ะที่ไม่ใช่คน เชื่อฉันสิ ทั้งที่เป็นแบบนั้นทุกคนกลับจ้องมาที่ฉันแบบทำไปได้ไงอ่ะ อึ้งกันหมดเลย ฉันเป็นคนผิดอย่างนั้นเหรอ เป็นความผิดของฉันเพียงคนเดียวอย่างนั้นเหรอ เอ่อเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะค่ะ ท่านบารอนขอโทษด้วยนะคะ ถึงพวกเราจะจับให้เขาใส่เครื่องแบบพิธีการได้แล้วก็เถอะ คุณลีออนโดนคนเยอะแยะในศึกท้าดวลเมื่อวานด่านะคะ เออ ทำไปได้ไง ทุกคนว่าผมเป็นแบบนั้นหมดเลย คนเดียวที่ไม่ว่าอะไรผม เขาคือสุภาพบุรุษสุดแกร่งที่เข้ามาคุยกับผมว่า ต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างแน่ใช่ไหมครับ โดยถ้อยคำมันแสนอ่อนโยน อะอะร้องไห้อีกแล้ว เอานี่ลีออนคุง เดี๋ยวชุดจะเลือกเอานะ หา สภาพดูไม่ได้เลยนะยะ บดบังความกล้าหาญที่เคยแสดงให้เห็นตอนต่อสู้กับราชรัฐสมิธเลย เอ๊ะ รุ่นพี่คาราลิสกับรุ่นพี่เดลรี่ทำไมมาอยู่ที่นี่วะ เฮ้ย คนอย่างแกเนี่ยช่วยทำตัวดีๆหน่อยสักวันจะได้ไหมฮะ อีกอย่างมีคุณหนูที่ไหนมาไม่รู้เพิ่มอีกตั้งเยอะแยะเลย ลูกไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ ลงหำใช่ไหมเนี่ย เออไม่รู้สิ ผมเองก็อยากจะถามเหมือนกัน ใช่ ลูกรู้จักคนเหล่านี้ได้ยังไงล่ะจ๊ะ หา เขาคือผู้ชายคนแรกที่ล่วงละเมิดดิฉันนะคะ พูดจาแปลกๆเดี๋ยวนี้เลยนะ ไงทุกคนมาจ้องที่ฉันเล่า ฉันไม่ได้มีรสนิยมแปลกๆหรอกนะ เดิมทีพิธีในวันนี้ทำไมต้องใส่ชุดเครื่องแบบเป็นพิธีการด้วยล่ะ แค่ใส่ชุดนักเรียนก็น่าจะพอแล้วไม่ใช่เหรอ นะนายไม่รู้หรอกเหรอ เฮ้ เมื่อวานนายอุตส่าห์อธิบายไปตั้งเยอะแยะเลยนะ นายไม่ได้ฟังเลยหรือไงเนี่ย ในครั้งนี้ผลงานระดับสูงสุดอยู่ที่ลีออน เอ๊ะ คริสไม่ใช่เหรอ ก็จริงอยู่นะที่เรายกให้น่ะ คริสเป็นคนขับไล่อัศวินดำออกไป แต่ว่าคนที่จับกลุ่มตัวท่านเขาเฮอร์ทูได้คือลีออนอยู่ดี นอกจากนี้ยังยึดเรือเหาะและเกราะใหม่ของศัตรูได้ การที่นายถวายสิ่งเหล่านี้ให้กับราชอาณาจักรถือเป็นผลงานระดับยิ่งใหญ่เช่นกันเธอยังมีผลงานการช่วยเหลือนักเรียนและเหล่าลูกเรืออีกด้วย เมื่อตัดสินโดยภาพรวมแล้วระหว่างนายกับคริสน่ะมันคนละเรื่องกันด้วยซ้ำ นายได้รับเครื่องราชของจริงด้วยนะ เอ๊ะ ชิบหายละ ว้าว แถมยังฝากเข้าไปเพียงคนเดียวเพื่อช่วยแองจี้ด้วยใช่ไหมล่ะคะ ผู้คนจากตระกูลดายุกชมกันใหญ่เลยนะคะว่ามีอัศวินตัวจริงในหมู่อัศวินด้วยล่ะ เอ่อ เรื่องนั้นเหรอ เรื่องนั้นมันน่าเป็นผลงานด้วยเหรอ เอ๊ะ ชิบหาย ตระกูลแอลลี่เคยเสนอให้มีการเลื่อนขั้นไปด้วยนะก่อนหน้านี้นะ ซึ่งเรื่องดังกล่าวน่ะถูกรับรองด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยล่ะนะ นอกจากนี้บ้านเกิดของคริสคุงก็ได้เสนอให้มีการเลื่อนขั้นเหมือนกัน ทั้งตระกูลฟิลและตระกูลซีเบิร์กยังคงเขียนจดหมายแนะนำให้ลีออนคงด้วยนะ รวมถึงตระกูล Rose เบดก็ด้วย หา หากเป็นผู้ชายที่มีดีแต่ปากดิฉันคงใช้แรงทั้งหมดบทขยี้คุณไปแล้วล่ะค่ะนะ แต่ว่าคุณน่ะพูดจริงทำจริง เป็นอัศวินตัวจริงเสียงจริง และพิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วว่าคุณน่ะเป็นขุนนาง คืนเราไม่มีการยอมรับในสิ่งนี้ชื่อเสียงของตระกูล Rose เบดคงได้เสื่อมเสียกันพอดีเลยล่ะ ฮ่าฮ่าฉันอยู่แล้วล่ะ อืมอืมฉันรู้เลยแล้วโอ้ขอบคุณมากนะทุกคน ไม่ต้องการสักนิดเลยเว้ย สสุดยอดไปเลยนะคะ คุณลีออน ทั้งหลังจากวันนี้ก็ได้ไปถึงระดับสี่ชั้นปลาย และเป็นท่านวัยเขาแล้วนะคะเรื่องเกี่ยวกับคุณลีออนคงแพร่กระจายไปทั่วนครหลวงอย่างกับวีรบุรุษเลยล่ะค่ะอู้หู ไว้เขาวีรบุรุษไม่เข้าใจไม่มีทางว่าไว้เขา ทำไมกันล่ะ ฉันอุตส่าห์บอกว่าจะแต่งงานด้วยไงถึงได้ปฏิเสธ ทั้งฉันกับเพื่อนสนิท แล้วบอกว่าอ่าไม่อยากได้ขนาดนั้นหรอกครับ มันไม่โหดร้ายพี่หน่อยเหรอ นี่เธอยังจะคิดไปคืนดีกับหมอนั่นอีกเหรอลีออนเป็นคนเดียวที่ช่วยเธอไว้นะ นี่มันเป็นแค่ความฝัน พอฉันตื่นขึ้นมาจะเป็นพิธีปฐมนิเทศเริ่มต้นชีวิตใหม่ในรั้วโรงเรียน ฉันจะบ่นถึงความลำบากของการหาคู่ด้วยกับแดเนียลและเลมอนแน่ๆเลย ไปรับคำแนะนำจากท่านอาจารย์เพื่อจะได้ฝึกฝนเส้นทางแห่งน้ำชาให้เชี่ยวชาญและเข้าตะลุยดันเจียนเพื่อหาเงินไปซื้อเซ็ตน้ำชาใหม่ จากนั้นเธอเข้าไปช่วยเด็กสาวที่ใจดีนมโต ที่อาจจะดูธรรมดาไปสักหน่อย ซึ่งกำลังได้รับความเดือดร้อนและฉันพวกเราก็ตกหลุมรักกัน ภายในช่วงเวลาสามปีใช้ชีวิตอย่างสงบสุขแล้วก็แต่งงานไปกับหนุ่มนั่น และกลับไปยังบ้านเกิด แล้วก็แช่ตัวลงในอ่างออนเซ็นลิ้มรสอาหารญี่ปุ่นอย่างอร่อยอร่อยแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไว้เขาผิดคนแล้วล่ะนะ แกน่ะแต่งงานไปกับนมแล้วในตอนท้ายนะเว้ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องก้นสิลูก เหมือนกับแม่แกไงอ่ะก้นกลมๆน่ะ คุณคะ คุณคะโอ้ย โถคุณละก็ ที่รักโหนายมีออนเซ็นด้วยเหรอดีจังเลยนะ ฮะ หมายความว่ายังไงน่ะ ตายตาย เธออยากรู้อย่างนั้นเหรอ ดิฉันถูกใจที่นี่ เดี๋ยวดิฉันจะรับซื้อเกาะลอยฟ้าทั้งเกาะให้เอง เอ๊ะ ไม่สิ แต่ว่าจู่ๆจะขอทั้งเกาะมันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอคะ ตระกูลโรสเบนมีทรัพย์สินมากมายขนาดนั้นเลยเหรอจ้า เฮ้ จะซื้อแค่เกาะลอยฟ้าอย่างเดียวอย่างนั้นเหรอลิออนคบค้าสมาคมการค้าอยู่คงจะเข้าใจใช่ไหมดีโดรี่ แองเจลิก้าสีหน้าของเธอน่ะนะใหญ่มาก ทำเอาขนลุกเลยล่ะใหญ่นี่โรคจิตชัวร์ๆละโรคจิต คุณลิออนคะพิธีใกล้จะเริ่มแล้วนะคะ ไปกันเถอะค่ะทีเดี๋ยวเข้าไปกันได้แล้วนะ ท่านพ่อกับท่านพี่เองก็เข้าร่วมพิธีนี้ด้วยนะ ทั้งสองคนอ่ะจะชมลิออนใหญ่เลยนะ อ่าทำไมชนชั้นล่างอย่างพวกนี้ถึงได้จริงจังกับเรื่องแบบนี้กันนะ ฉันเองก็ว่างั้นอะไรนะ คาริส เธอพูดอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ ทำไมอ่ะ เรื่องนี้ฉันไม่เกี่ยวนะคะ <laughs> เอ่ ฉันจะหนีออกจากพิธีได้หรือเปล่าวะ วันแรกของวันฤดูหยุดฤดูหนาว ได้มีพิธีอันยิ่งใหญ่ขึ้นในโรงเรียน มีการกล่าวสดุดีวีรกรรม และมีการมอบเครื่องราชให้แก่เหล่านักเรียนรุ่นเยาว์ โดยเริ่มจากขุนนางบารอนผู้สร้างผลงานในศึกระหว่างราช เด็กนักเรียนชายส่วนใหญ่ก็ได้รับการยอมรับในฐานะอัศวิน ส่วนพวกเด็กผู้หญิงหลายคนได้รับเครื่องราชและยังได้รับเงินบำเหน็จบำนาญด้วย แม้จะเป็นจำนวนเงินเพียงเล็กน้อยก็ตามทางด้านลีออนฟอร์บอลฟาร์ดได้รับการเลื่อนขั้นจากขุนนางเป็นไวเคาท์ และได้ตำแหน่งลำดับที่สี่ชั้นปลายถือเป็นความสำเร็จอันใหญ่หลวง คนที่สามารถเลื่อนชั้นได้ถึงขนาดนี้ภายในระยะอันสั้นตามประวัติศาสตร์ของราชอาณาจักรแล้วมีเพียงแค่ลีออนเท่านั้น เขาได้รับการเลื่อนขั้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน และวันนั้นชื่อของลีออนก็ได้ถูกจารึกลงในประวัติศาสตร์ของราชอาณาจักรเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ย ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ได้วะ งี้ไม่ต้องทำอะไรเลยก็น่าจะดีกว่านะครับ อ่าช่างมันเถอะ ฉันโง่เองละที่ไปคาดหวังกับเจ้าพวกนั้น ฉันจะไม่ไปยุ่งกับเจ้าพวกนั้นอีกแล้ว มันไม่คิดเลยนะครับว่าแผนของคุณจะพังแบบนี้ ค่ะ คุณลีออนคะ <laughs> โอ้เบิ่มเบิ่มเลย โอ้ลิเวียอะ เออ ค่ะคุณลีออน คุณหลบหน้าฉันหรือเปล่าคะ อ่ะเปล่าสักหน่อย อาจจะเป็นการรบกวนก็ได้นะ แต่ว่า แต่ว่านะคำที่ฉันเคยบอกไปเมื่อตอนนั้นนะไม่ใช่เรื่องโกหกนะคะ อืมคำสารภาพรักเหรอ ไม่ได้รบกวนหรอก ฉันแค่ไม่รู้ว่าควรทำอะไรดี ฉันแค่ไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดี น่าสมเพชจังเลยนะครับ มาสเตอร์ หุบปากไปเลย คุณลีออน สักวันหนึ่ง ให้คำตอบกับฉันด้วยนะคะ ฉันจะรอนะคะ ละลิเวีย เอาละไปกันเถอะค่ะ ทุกคนกำลังรออยู่นะคะ เอิม ว้าว คฤหาสน์หลังใหญ่จังเลยนะครับพ่อ แขกที่จะมาเยือนพ่อจำนวนเยอะขึ้นด้วยแหละ ทั้งหมดจะต้องขอบคุณลูกเลยแหละนะ เรียนจบคงได้กลับมาบ้านน้อยลง แต่รู้สึกดีใจชอบกลเลยแฮะ เดี๋ยวเถอะแล้วห้องของมิออล่ะ หามถ้าห้องของข้ารับใช้ก็มีอยู่นะ พ่อหมายความว่าจะให้ใช้ห้องเดียวกับข้ารับใช้ในคฤหาสน์อย่างนั้นเหรอฮะ ถ้าสร้างคฤหาสน์ใหม่ก็บอกหนูด้วยสิ มีห้องส่วนตัวหนูจะได้พามิออมาด้วย ช่วยคิดถึงใจหนูมากกว่านี้หน่อยสิ อ่า ขอต่อยนั่นแรงๆหน่อยได้ไหม ฉันเข้าใจความรู้สึกของนายนะ แต่เก็บมันเอาไว้ก่อนเถอะ นางแค่หัวเสียเพราะโดนผู้ชายปฏิเสธมาแค่นั้นแหละ ไอเด็กไร้มารยาทหืม คือสมบัติของเทวสถานมั้ยซะ ฮะ สมบัติของเทวสถาน ท่านไว้เขาบอกฟาด ท่านน่ะปราบโจรสลัดอากาศไปเมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหมคะ อ่า แล้วมันทำไมล่ะ เจ้าโจรสลัดอากาศพวกนั้นมันได้ขโมยสมบัติของเทวสถานเราไปค่ะ ต้องมีอยู่แน่ๆสร้อยคอที่มีตาประจำเทวสถานสลักอยู่ โจรสลัดอากาศที่เคยครอบครองสิ่งนั้น บอกว่าท่านน่ะเป็นคนแย่งไป ฮะ ทำไมยายแก่นี่ถึงต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขนาดนั้นล่ะ แต่ก็ไม่ค่อยจะแปลกใจเท่าไหร่ เป็นเพื่อนกับยายโรซ่าด้วยสินะ ท่านอาจากการเจ้าโจรสลัดพวกนั้นย่อมมีสิทธิ์ที่จะยึดสมบัติที่เจ้าหมอนั่นมี นั่นน่ะเป็นกฎของราชอาณาจักรนะ หากมีตราประจำเทวสถานสลักอยู่ต้องคืนให้กับเทวสถานค่ะ มาสเตอร์สุดน่าเสียดาย แต่ว่าต้องยอมรับไปก่อนนะครับ วิธีการเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ง่ายดายมากครับ เพียงแต่มันจะก่อให้เกิดปัญหาถึงตาย ซึ่งส่งผลต่อการใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยอันแสนล้ำค่าของมาสเตอร์ หากอิงจากแนวทางของมาสเตอร์ที่เคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็ มอบให้พวกเขาจะก่อให้เกิดปัญหาน้อยที่สุดครับ การรับมือกับกำลังรบของเทวสถานไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกครับ เขาคือองค์กรที่กำหนดให้ลิเวียเป็นแม่พระไม่ใช่เหรอครับโหย เอาไว้ว่าฉันจะไปหยิบให้มาแล้วกันนะ ส่วนพวกแกน่ะเราอยู่นี้กันซะ ฉันได้ยินมาว่าท่านไวเขากักตุนเงินไว้พอสมควร ไหนๆแล้วน่าจะมาแบ่งทรัพย์ส่วนนั้นบริจาคให้เทวสถานด้วยนะคะ ใช่อย่ะที่คงไม่กล้าปฏิเสธเทวสถานหรอกนะ ฮะ เรื่องนี้ให้การปฏิเสธได้ครับ เหมือนว่ากรณีขอบริจาคไม่เกี่ยวกับองค์กรแต่อย่างใด ผมคาดว่าน่าจะเป็นการตัดสินใจของเจ้าตัวเองมากกว่าครับ ฮะ ก็นะ จะคิดไปเก็บดูแล้วกัน บอลฟาดแอเรีย คุณคือคนรับผิดชอบสินะ ครับ ผมคือหัวหน้าของกองทัพเรือ ท่านไวเขาบอลฟาด ถ้าเป็นไปได้ผมไม่อยากจะใช้ความรุนแรง โปรดช่วยคืนสมบัติของทางเทวสถานให้ได้หรือเปล่าครับ พูดแบบนี้ตั้งแต่แรกก็จบ อ่ะ นี่ นายคิดว่าไง โอ้ ไม่ผิดแน่ครับ เหมือนเหมือนที่ตำนานกล่าวไว้เลยอ่ะ เออ นี่มันของจริงแน่นอน นี่นะเหรอสมบัติที่หายไป ก่อนอื่นช่วยพาพวกที่มาคฤหาสน์กลับไปทีนะ พวกเขาบอกให้ฉันส่งทรัพย์สินอย่างอื่นนอกจากสมบัติที่เป็นเป้าหมายไปด้วยนะ ฉันเดือดร้อนนะเนี่ย เฮาะต้องขอประทานอภัยด้วยครับ พวกเราเพียงแค่จะมารับสร้อยคอคืนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เดี๋ยวจะรีบพากลับไปเดี๋ยวนี้เลยครับ ลิกซิออนเนี่ยสะดวกดีจังเลยนะ จบเรื่องได้โดยที่ไม่ต้องสู้เกินความจำเป็นเนี่ย คุณนี่ต่างจากข่าวลือที่ได้ยินมาเลยนะครับ ฮะ ข่าวลือ ผมคิดได้ยินมาว่าท่านเป็นคนที่หยิ่งยโสนะครับ เลยคิดว่าไม่น่าแปลกใจเลยที่คุณแม่พระจะโกรธ แต่กลับใจเย็นกว่าที่ได้ยินกว่าข่าวลือเยอะเลยล่ะครับฮะเดี๋ยวก่อนนะ ท่านแม่พระเหรอ ใช่แล้วครับ เจอท่านแม่พระอะไรอย่างนั้น ก็ผมคิดว่าท่านน่าจะรู้จักหน้าตากันดีแล้วนะครับ ท่านมารีโฟราฟานยังไงล่ะครับ เธอมีกำไลที่หายไปเช่นเดียวกับสร้อยคอ แล้วปรากฏตัวต่อเทวสถานของนครหลวงครับ สำหรับคนใช้เวทมนต์รักษาศักดิ์สิทธิ์ เธอมีความสามารถมากกว่าเหล่านักบวชอีกครับ ไม้เท้ายังตอบสนองกับท่านมารีด้วยครับ เดี๋ยวครับ เรื่องนั้นมัน อ๋อขอโทษด้วยครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ส่วนทางนักบวชพวกเราพาคนกลับมาเดี๋ยวนี้เองครับ เรื่องนั้นเป็นความลับนะครับ อ่าขอโทษที มาริเอะเป็นแม่พระอย่างนั้นเหรอ ทำไมยายนั่นถึงได้มีกำไล แต่แค่เรามีติดตัวไว้เฉยมันก็พอที่จะให้อภัยได้ แต่ตราบใดที่ส่งมอบสิ่งนั้นให้กับลิเวียผลลัพธ์ก็จะไม่ต่างจากเดิม เพียงแต่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่หล่อนจะอ้างว่าตัวเองเป็นแม่พระ ไอการที่อ้างว่าเป็นแม่พระเนี่ยผมยกโทษให้ไม่ได้ เพราะว่าหากรู้เกี่ยวกับเกมแล้วก็หากเคลียร์เกมไปก่อนแล้วจริงๆแล้วก็มันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเลย นอกจากสิ่งจำเป็นสุดท้ายจะไม่ใช่พลังของแม่พระ แต่เป็นพลังของลิเวียต่างหาก นางสารเลวนั่น ฉันไม่มีวันยกโทษให้แกเด็ดขาด <laughs> ฉันได้มันมาแล้ว ถึงจะแย่งตำแหน่งของยายนางเอกนั่นมาก็เถอะนะ แต่ต่อให้ฉันเป็นแม่พระตั้งแต่แรกก็คงไม่มีปัญหาอยู่ดี เพราะว่าฉันน่ะ เก่งเวทรักษาเหมือนกันยังไงล่ะ ฉันน่ะ พยายามเพื่อจะได้มันมาตลอดเลยล่ะ ชีตมันก็แค่ขยะ ขุนนางก็เป็นแค่ชื่อ สิ่งที่ฉันรักก็คือเงินเท่านั้น ในคัตซีนน่ะ แค่ท่านแม่พระอวยพรทุกอย่างก็ไม่เป็นไรแล้ว ต่อให้เกิดอะไรขึ้น ฉันก็จะเป็นคนรับหน้าแทนให้เธอเอง เพราะงั้นยกทั้งหมดให้คนอย่างฉันที่ตลอดมาไม่เคยมีอะไรดีด้วยเลยแล้วกันนะ โอลิเวีย จะว่าไปลำบากลำบนชะมัดเลย กว่าจะได้เข้าไปเก็บรวบรวมทำกำไลมาก็เกือบแทบตาย ไหนจะต้องมาเหนื่อยกับการโน้มน้าวเจ้าพวกนักบวชนั้นอีก เลยจะสลัดอากาศที่เจ้าพวกตัวประกอบนั่นไปจัดการมาตรวจสอบดูแล้วดันเป็นกลุ่มโจรที่มีสร้อยคอซะได้ เจ้าพวกนั่นรู้อะไรบางอย่างอย่างนั้นเหรอ เอาจริงแค่ช่วยแองเจลิก้าก็ถือว่าผิดวิสัยแล้ว นอกจากนี้ไอ้เกราะไร้เทียมทานนั่นเดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะว่าเจ้าหมอนั่นเหมือนกับฉันอย่างนั้นเหรอ เพราะงั้นถึงได้มาขัดขวางฉันสินะ ยกโทษให้ไม่ได้ หมอนั้นยกโทษให้ไม่ได้ขาด เจ้าสารเลวนั่น แต่ในตอนนี้ทางฉันเองก็มีตำแหน่งสูงกว่าด้วยนะสิ ฉันทำให้จูเลียสกลับไปเป็นราชมงกุฎกุมารได้ตามเดิม ฉันจะทำให้หนุ่มรูปงามมาปฏิบัติฉันรับใช้ฉัน และใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟุ่มเฟือยทุกวี่ทุกวัน แม่นางเอกเหมาะกับเจ้าตัวประกอบนั่นจะตายไป เอ๊ะ ถ้าเป็นไปได้ ฉันปล่อยเจ้าพวกนั้นไปเลยก็ได้หรือเปล่านะ ไม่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  ฉันยังแค้นไม่หายเมื่อชาติที่แล้วฉันทรมานเป็นบ้าเลย ทำงานในสถานบันเทิงกลางคืน ออกจะมีชื่อเสียงแต่ดันไปติดกับผู้ชายห่วยๆซะได้ เฮ้อทำไมฉันถึงได้เคราะห์ร้ายจังนะ ฉันวางแผนไว้แล้วละ ฉันอาจจะทำทุกวิถีทางให้ได้เป็นราชินีให้ได้เลย เอาละเกมจีบหนุ่มเล่มสองก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้สินะ น่าจะปิดตำนานของช่องนี้ไปเลยหรือเปล่านะ เอาเถอะ ยังไงพวกเราก็คงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว หรืออาจจะได้เจอกันอีกนะ งั้นไว้เจอกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ลาก่อนนะ เจอพวกสวะ
愛を歌って歌って雲の上濁りきっては見えない。いやいやいや、遠く描いてた日々をだってだって夜の群れいがみ合ってきりがないないないな笑い合ってさよなら。